สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะจ้ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะจ้ะเป็นแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะงวดประจำวันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางมีเขามีหลุดนะจ๊ะปะปนกันไปในแต่ละรอบเนาะรอบนี้เป็นรอบวันที่แปดนะจ๊ะวันที่แปดกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง เอากลับมาเบิ่งแนวทางวันที่เจ็ดกันก่อนเนาะจ๊ะก่อนเราจะไปรับชมแนวทางเนาะวันของวันที่แปดนะจ๊ะ แนวทางวันที่เจ็ดนิเคอิเช้าบ่ายเนาะผลที่ออกนะจ๊ะผลที่ออกนิเคเช้า สามหกหกกับสามสาม สามหกหกกับสามสามหลุดเนาะ นิเคบ่ายแปดแปดเจ็ดกับกับหนึ่งสองนะจ๊ะแปดแปดเจ็ด แปดเจ็ดเข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเนาะ มาตัวเจาะนะจ๊ะได้เจ็ดแปดตัวกลับส่วนหนึ่งสองหนึ่งสองกระลุดนะจ๊ะ ส่วนตารางวันเนาะตารางวันสองมาเนาะแปดมา ส่วนศูนย์กับสี่บ่มาเนาะจ๊ะก็ยินดีกับสายรูดวิ่งสายเจาะเนาะจ๊ะเฮาก็เข้าไปในรอบบ่ายเนาะเขาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเนาะจ๊ะมาแปดเจ็ดเจ็ดแปดตัวกลับเนาะก็ยินดีนำเนาะจ๊ะที่ยังตามแนวทางอยู่ก็มาลุ้นต่อตามต่อวันที่แปดกันเลยจ้า วันที่แปดน่าจะให้เด่นที่ เก้าแปดวิ่งรูด ตารางวันมีสี่ มีสามมีหกมีห้าเนาะ ส่วนตัวเจาะ เก้าสาม เก้าสี่เก้าหก เก้าแปด แปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดหก เน้นไปกลับมันจะสองตัวเน้นไปกลับด้วย ส่วนตัวเน้น เก้าสี่ เก้าแปด แปดสาม แปดห้า หกกับเก้าตัวเดียวกันนะจะถ้ามักถ้าชอบคู่ใดกะ กลับหัวนำเนาะจ้า หกกับเก้าคือตัวเดียวกันมีตัวมักตัวชอบก็จดได้แคปได้นะจ๊ะเนาะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ๊ะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ๊ะตัวเด่นกับตารางวันก็นำไปจับใส่ตัวที่เขามีอยู่ในใจได้เลยเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ ส่วนตัวเน้นมีเก้าสี่เก้าแปดแปดสามแปดห้าเนาะจ้ะมักรอบเช้าก็สามารถตามได้เนาะถ้าบ่มารอบเช้าก็ตามรอบบ่ายเนาะจ้ะแนวทางก็มีเขามีหลุดแอดก็บ่สามารถรู้ได้เช่นกันว่า แนวทางจะเข้าจะหลุดตัวใดเนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้า สวัสดีค่ะ